เพื่อนๆคะวันนี้ปูจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำรูปชุบนะคะอันนี้คือถู่เหลืองที um> ่ปูทำการนึ yeah ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แลวเดี๋ยวปูจะเอาน้ำตาลทรายใส่ลงไปนะคะพร้อมกับกะทินะคะนี่นะคะเพื่อนๆปูจะเอาน้ำตาลทรายโรยลงไปนะคะปุกะเอานะคะแล้วเดี be, ๋ยวปูก yeah, mmm like mm ็จะเอากะทิใส like. ่ลงไปนะคะนี <t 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 ่นะคะเพื่อนๆปูจะคนอ่ะให้น้ำตาลทรายมันเข้าไปผสมกับถั่วเหลืองของปูก่อนนะคะนี่นะคะ พอผุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะปูจะเทกะทิกล่องนี่นะคะกะทิก็จะเทใส่ลงไปนะคะกะเอานะคะเพื่อนๆให้กะทิมันทั่วถึงแล้วเดี๋ยวปูจะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยไปปั่นนะคะเพื่อนๆปุจะไม่ใส่กะทิเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะแฉะเพราะเดี๋ยวปูจะต้องทําการปั้น จะกะกะเอาค่ะเพื่อนๆคนๆแล้วก็กะกะเอาคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคุ๊จะให้เพื่อนๆดูคนไปนะคะหลังจากที่ส่วนผสม ท,ทั้งน้ำตาลแล้วก็กะทิดูมันเข้ากันแล้วนะคะปูจะเหยาะเกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะเพื่อนเเพื่อนๆคะหลังจากที่ปุคนแล้วปูใส่เกลือลงไปแล้วปูก็ใส่ทีละนิดนะคะเพื่อนเพื่อแล้วก็ชิมดูะคะ่ะถ้ารสชาติเราคิดว่ามันกลมกล่อมแล้วอ่าเราก็พอนะคะอย่าไปใส่เยอะนะคะเกลือแค่ตัดให้ มันมีรสชาติแบบไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ไม่เลี่ยนจนเกินไปนะคะให้มันได้มาแบบนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากนี้ปูก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะไปปั่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่ปูปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะปูจะทําการกวนไส้ลูกชุบแล้วนะคะปูก็จะเปิดไฟแรงนะคะ ปูสตาร์ปูจะเปิดไฟแรงเลยนะคะายนะคะเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวพอมันร้อนแล้วปูค่อยปรับระดับมาอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนเพื่อนคะตอนนี้ปูจะปรับไฟให้มาอยู่ตรงกลางแล้วนะคะเพราะกระทะปูเริ่มร้อนแล้วค่ะแล้วก็ทำการคนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ปูจะใช้เวลาประมาณ45นาทีหรือเดี๋ยวปูดูก่อนนะคะปูจะคนควรให้มันจนมันแห้งนะคะประมาณ30นาทีหรือ45นาทีเดี๋ยวเรามาดูกัอนอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวปูบอกเพื่อนๆนะคะนี่นะคะเพื่อนๆควนไปเรื่อยๆค่ะควน กวนอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆกวนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะแห้งนะคะเราอย่าใจร้อนนะคะเพื่อนๆถ้าเราใจร้อนแล้วตูดกระทะมันจะไหม้นะคะเราใจเย็นๆนิดนึงนะคะแล้วผลออกมามันก็จะสวยงามแล้วก็ทําให้มันดูดีอะค่ะเวลาเราทํารับประทานนะคะเพื่อนๆขั้นตอนการกวนนี่มันจะ ค่อนข้างจะลำบากตอนที่มันเดือดนะคะตอนที่มันกระเด็นนะคะบางทีกระเด็นใส่แขนเรามันก็จะรู้สึกออกแสบออกร้อนนะคะเพื่อนๆนั้นใจเย็นนะคะถ้ามันเดือดมากแล้วก็หลีไฟลงนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้มันเดือดแล้วก็กระเด็นใส่ตัวเรานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูจะขอเวลาเพื่อนๆนะคะกวนไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาคอยติดตามตอนที่มันได้ที่นะคะเดี๋ยวเมื่อนั้นวิดีโอปูมันจะยาวค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะปูกวรมาได้แค่ประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆอถั่วเหลืองปูนะคะลอนแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอบนี้ปูจะพอแค่ประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพราะว่ารอบนี้ปูไม่เอานิ่มมากนะคะคือว่าปูไม่ได้ใส่กะทิเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะปูชอบแบบค่อนข้างจะแบบว่าไม่นิ่มไม่เหลวจนเกินไปนะคะอันนี้ปูจะทํา กินนะคะปูก็จะแบ่งส่วนหนึ่งทำลูกชุบอีกส่วนหนึ่งทำเม็ดขนุนของปูนะคะเพื่อนๆเพราะปูมีไข่ค่ะไข่เป็ดบ้านปูมันออกกลอดนะคะแล้วของปูมันมีเยอะปูก็เลยจะแบ่งทำทั้งลูกชุบแล้วก็เม็ดขนุนนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆของปูก็จะพออยู่แค่ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวปูจะต้องปิดไฟแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งะคะเพื่อนๆนะคะมันล่อนจนพอแล้วะคะ่ะของปูพอแล้วนะคะเดี๋ยวปูจะตักใส่ภาชนะนะคะเพื่อนๆนี่นะคะนี่นะคะเพื่อนๆถั่วเหลืองที่ปูกวนออกมาเดี๋ยวปูจะพักไว้ให้เย็นนะคะก่อนที่ปูจะมาทำลูกชุบแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำม่ขนุนนะคะเดี๋ยวปูรอให้มันเย็นก่อนและนี่ก็คือ ลูกชุบที่ปูปั้นนะคะเ,เพื่อนๆหลังจากที่ปลูกวนถั่วเหลืองนะคะได้แบบนี้นะคะปูกวนถั่วเหลืองแบบนี้นะคะแล้วปูก็เอามาทําการปั้นลูกง่ายๆนะคะปูปั้นลูกกลมๆแล้วก็ลูกลูกพริกนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวปูจะทําการทาสีนะคะเพื่อนๆปูทํากินแบบง่ายๆนะคะเพื่อนเพื่อนแล้วนี่อีกกองหนึ่งนะคะเดี๋ยวปูจะต้องทําการปั้นเพิ่มนะคะ <Warner. S 2> เดี๋ยวปูจะต้องทาสีตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วปูถึงจะทําการปั้นอีกลูกหนึ่งนะคะเพราะปูทําเยอะค่ะแล้วเดี๋ยวเวลาปูทาพร้อมกันเดี๋ยวไม้เสียบแล้วก็โฟมไม่พอเสียบนะคะปูจะทาทีละชุดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่ปูทาสีลูกชุบของปูเรียบร้อยแลวนะคะนี่นะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะปูลงสี ของลูกชุบป,ปูนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะน,นี้ปูลงได่อ,อันนึงแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนั้นก็คือเป็นไอแพปูนะคะปูก็ทําไปแล้วก็ดูหนังไปอันนี้ปูยังไม่ได้ทาสีนะคะเพื่อนๆในลักษณะแบบนี้ส่วนสีที่ปูใช้นะคะก็คือจะเป็นฟู้ดคัลเลอร์นะคะในกล่องนี้ก็จะมีสีแดงนะคะสีน้ําเงินสีเขียวสีเยลโล่นะคะแล้วก็เอาสีสีนี้นะคะมาผสมเอานะคะ อันนี้ปูซื้อจากเซฟเวยนะคะเคงเข้าไปหาซื้อมาให้ปูนะคะเขาเรียกว่าฟู้ดคัลเลอร์นะคะ mm hmm. แล้วเวลาปูใช้ปูก็จะหาพัชนะน้อยๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆใส่สีใครสีมันผูกกันใครผูกกันมันนะคะเ mm hmm. พื่อนๆเนี่ยคะ mm ่ะ hmm. เดี๋ยวปูจะขอทาสีไปเรื่อยๆก่อนนะคะเ mm hmm. พื่อนๆ อันนี้นะคะปูยังไม่ได้ทาสีนะคะเดี๋ยวปูจะทาสีไปแล้วเดี๋ยวเวลาปูลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วปูจะเอามาชุบวุ้นนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาคอยติดตามตอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะนี่ก็คือวุ้นที่ปูทําการชุบถั่วเหลืองนี่นะคะของปูชุบได้รอบหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูจะทําการชุบต่อรอบที่สองนะคะเพื่อนๆโดยการนําอันนี้นะคะเพื่อนๆปูหยิบมาอันนึงนะคะ แล้วก็ปุ๊กก็มาชุบลงในบุนเนี่ยนะคะเพื่อนๆแล้วปุ๊กก็ไปปักในถังในโฟมที่ปูกเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะปูจะเอาเพื่อนๆดูปูไม่ได้ใช้ที่ตั้งโทรศัพท์นะคะปูก็จับถ่ายเพื่อนๆดูในลักษณะแบบนี้นี่นะคะเพื่อนๆปูก็ดึงมาจากาถาดนี้นะคะเพื่อเอามาจุ่มบุนนะคะจุ่มในหม้อนี้นะคะ แล้วก็เอาปักลงไปในนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวผูจะขอทําให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามตอนที่เสร็จแล้วนะคะตอนนี้มันแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวผู้จะทําการตัดแต่งเขานะคะแล้วก็เก็บใส่ในกล่องพลาสติกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ทานนะคะเพื่อนๆนะคะทุกชุด ทำกินแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆเราทำกินละปั้นรูปแค่รูปกลมๆแล้วก็รูปคล้ายๆรูปพริกแล้วเราก็ทาสีนะคะขอให้ถั่วควนที่เรากวนนะคะมีรสชาติอร่อยข้างในมันก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อนๆ,ๆ,ๆเดี๋ยวปูจะทำการตัดแต่งแล้วก็เก็บใส่ทัพเปอร์แวร์แช่ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ,ๆและนี่นะคะปูทำ ลูกชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปูก็ไม่ได้ตกแต่งด้วยใบไม้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าปูเอาใส่กล่องทัพเพอร์แวร์อย่างนี้นะคะเอาแช่ตู้เย็นนะคะเอาเก็บไว้กินนะคะบางวันตอนกลางวันหิวๆก็หยิบลูกสองลูกกินค่ะก็อร่อยไปแบบนึงค่ะอันนี้ก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะปูชอบทําแบบนี้นะคะ่ะเก็บไว้กินนะคะเพื่อนๆเวลาปูมีเวลาว่างนะคะ สีสันก็สวยนะคะเพื่อนๆอยังไงคลิปนี้ปุก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจหรืออยากทําทานนะคะก็ลองทําดูนะคะเพื่อนๆอเราก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเราเองนะคะเพื่อนๆอยากทํารสชาติไหนเราก็ปรุงแต่งเอานะคะไม่ต้องสีเรียสน,นะคะเรื่องขนมทําได้ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ อยู่ว่างๆนะคะเพื่อนๆก็ลองทําทานดูถ้าเกิดเราฝึกฝนฝีมือดีแล้วนะคะเราก็ทําขายได้นะคะเพื่อนๆลูกชุบนี้ก็คือว่ามาทาแล้วมันค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงแต่เวลาเราทําเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราทําขายมันได้ราคานะคะเพื่อนๆลูกเล็กๆน้นอยๆเนี่ยแต่งแต้มสีสันให้มันสวยๆนะคะทําขายเป็นอาชีพได้นะคะ โอเคค่ะ okay, คลิปนี้ปุ๊กก็จะขอบายบายไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆเจอกันคลิปใหม่นะคะบายบายค่ะ